สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องป้าดาพาลงมาเบิ่งไต่จิ้งหรีดเบิ่งค่ะ เสียงห้องสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะค่ะเนาะ หาไปลุยๆน้ำป้าดาจ้า จึ๊บไต่จิ้งหรีดจ้า นั่น <laughs> สองสามตัว ปวดค่ะพี่น้อง โอ้ยทีนี้
เอาอย่างนั้นผม
จึ๊บอืม ห่าน
เอาตัวที่หาแล้ว
ใส่แล้วใส่ นี่ค่ะพี่น้อง สองตัวสองตัว โอ้ยเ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 อ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เวลาจะป้มตรงไงกูนี่
เอ้ย อืม ได้หลายตัวแล้ว
ตั้งแต่ไม่เก่งหนึ่งตัวนะ
เดี๋ยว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  โอ้ย ใส่ละใส่ละใส่ละ โอ้ยจับบ่ทันจิ้งหรีด นี่
นี่ตัวแม่ตัวตัวตัวใหญ่อยู่
อืม ไปไปเรื่อยๆ มันแต่ตัวหน่อยมันอยู่ได้เลยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็มีหลายอยู่ นี่ว่าตัวแม่ใคร เอาแม่
อืม
น้อยไม่ถึงไร
อืมได้หลายแล้ว อืมตัวนึงแต่ละตัวนึงที่ใส่นอ
ผมบอกว่าอยู่ตรงกลางเห็นอ่ะ
ตัวนึงอยู่นี่
ไหนใจบอกผม
นี่ไปแล้วตัวนึงไปแล้วโอ้โอ้โอ้ งึบ งึบ อย่าฝ่าออกก่อน
ถ้าไม่ใจตั้งตัว จิ้งหรีดกัดเออจิ้งหรีดบอกไป
จิ้งหรีดจะมาหากัดขาคนพูนพูนตัวนึงอ่ะ พูดไหม
คูณอยู่ข้างหลัง
เออหัวหลักคุบเลย คุบแห้งๆ
จับเอาจบละ
โอ้ย นี่ มาดิตัวใหญ่เป็นไหนค่ะพี่น้อง
ไปทางไหนก็ได้
นะคือตัว ตัวน้อยหลาย
โดย
นี่ค่ะ
มันซ้ายขวา หืม
นี่ โอ้ยตาลายเลยนะค่ะพี่น้อง <laughs> ตลาดมาไต่กิเลสเอาเอาเอา
นี่แหละพี่ นี่แหละจังสบาย
ตอนตัวหนึ่งอ่ะคู่เบา
โอ้โห
ยาโอ้ยตั้งความความ
ร้อนกันด้วย
อืม
มันย้าย
ตัวกิเลส กิเลสกิเลส อ่าไป หาต่อหาต่อ
ต้นมัดไว้มันสิค่อยนั่นของมันเอง
อืม ไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป อืม
ในช่วงนี้ดู อืม
อืมอืมอืม
แต่ผู้ขวดเป็นแบบเพียงเพียงอะไร
อืมอืม มามาเอามาใส่ลูกมาใส่
ลูกใหญ่เดียว
เออเออถือสั้นละ
โอ้ยเหลี่ยมตา เหลี่ยมตา เหลี่ยมตาไปเหลี่ยมที่เหลี่ยม โอ้
นี่ เอามาเอา
ต้องควรต้องพันหรือไหม
เต็มกำมือแล้วมาเอาเร็วๆ หลายตัวหลายตัวหลายตัว
ช่วยช่วยนะ
ฮึบ อืม ฮึบ <laughs> เวียนหัวน้ำเวียนหัวน้ำหลอดไฟพี่ นี่ นี่ นี่เอาไปแล้ว นี่ <laughs> มาเอา เต็มกำมือแล้ว
เอาละละละ
จึ๊บ เอา มาเอามาเอา เอาขยันกวาด จึ๊บ ขยันกวาดขยันกวาด <laughs> ออกกำลังกายก่อนที่อาบน้ำนอนพี่น้อง อะ อืม อีกตัวหนึ่งอะ เออ กวาดแห้งๆกวาดแห้งๆ
เออไม่ใช่
โอ้แม่ไข่ไข่
โอ้แต่ผู้เคียง มีแห้งเคียเป่งเป่งนี่แต่ใครเป่งเป่งเลย
เอาเอามาเอา อือหือหือ เอา เอาเอากดเข้าไป
ไป
ไม่อ้วน
มันไม่ทำจริง
โอ้ย เออเออเออโอ้กัดเจ็บด้วย อืม มาเอามาเอามาเอาเร็ว อืม
เนี่ยพ่อไปนี่เนี่ยเขาบอกมา ว่า
อืม
เดี๋ยวจะปีน
พุงใหญ่ๆ อ่ะ โอ้หลายๆแล้วครับพี่น้อง หลายแล้วหลายแล้วหลายแล้ว อืม
ไป
นั่นตัวนึงอ่ะ
กิเลส
นั่นตัวนึงเอ้า
เดี๋ยวไปคุบเดี๋ยวไปคุบ บ้า
<laughs> จึ๊บอืมเอ้า กดขึ้นไปแล้วเนี่ยเรื่องหนาไปหันเลย เร็ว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  เข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง หาอยู่หากินนะคะ เข้าบ้านเขาซ่องแล้ว โอ้ จ้าพี่น้อง เวลาอยู่ค่ะ กิเลส <laughs> ป้าไปแต่กิเลสเนาะค่ะเนาะ จ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า
เออจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดของเมืองสิ
ไปหาอยู่หาอย่างยามค่ำยามคืนค่ะพี่น้อง
จิ้งหรีดบ้านเฮาบ่มี
ค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะเนาะ กิเลสค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าดาบ้านทุ่งเลยนะจ้า สวัสดีจ้า